เอาเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับโอ้เว้นทำไมวะเนี่ย ก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม Octo ไม่ใช่มันคือเกม Crazy Octopus นะครับ แต่เกมนี้มันแอบคล้ายๆไม่ใช่คล้ายๆอ่ะมันคือเกมเดียวกันเลยกับ Octogeddon นะครับคือมันมันเหมือนมากเลยนะ คือเอาง่ายๆมันก็คือเกมเดียวกันนั่นแหละแค่มาลงในมือถือนะครับ นี่คือมี หัวงูนะครับมีหัวเพนกวินแล้วก็ กามปู อย่างนี้ มันแข็งตรงไหนวะเนี่ย อ๋อติดสโล โอเค เอ่อกามปูก็ได้วะ มีกล่องพยาบาลด้วย อุ้ยโดนไปดอกหนึ่ง มีบอสมีบอส บอสบอสอุ้ยโดนโดนไปสองดอกแล้ว งูยิงงูยิง ใช้งูใช้งูเออ เออ เออเออ หนวดก็เข้าอยู่โอเคกดอะไรไม่ได้อ๋อ มีการบังคับให้กด อ๋อกดได้กี่อันสามอัน โอเค กดอันนี้ดู เลือกหัวใหม่เหรอ กดแล้วใช้ โฆษณาตอนนี้นะฮะเป็นหัวของปลาเอ้ย หัวหมานะฮะ โอเค เปลี่ยนจาก หัวปูไม่ใช่หัวปลาหมึกเป็นหัวหมานะฮะ แล้วก็ <laughs> โอ้ เราข้ามมหาสมุทรมาแล้วนะ จริงๆเกมนี้นะผมไปเจอเวอร์ชั่นของในคอมมานะแล้วก็แบบเออรู้สึกสนใจและอยากรู้ว่าเออมันผ่านมาหลายปีแล้วว่า ในมือถือมันจะมีปะวะแต่ก็ มาเจอไอเวอร์ชันนี้นะ เป็นเวอร์ชันที่ก็ ดูโกงกว่าใน พี ซี ผิดปกตินะเพราะว่า มันมีอะไรให้อัพเร็วไปนะหรือเปล่าวะ แต่ก็แลกมากับโฆษณา และเกมนี้ก็ต้องเปิดเน็ตเล่นนะครับไม่สามารถที่จะออฟไลน์ได้นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก้ามปูหนีไปก่อน จังหวะนี้ก็ต้องก้ามปูอ่ะเออ เออ ก้ามปูอ่ะ ฟีดไว้ฟีดไว้ฟีดไว้ เออแล้วก็ อันนี้ใช้ก้ามปู เออ ตึกยังไม่พังเลยอ่ะ ก้ามปูก้ามปูหนีบตึกโอเคเยี่ยม แล้วก็หนีบ หนีบโอเคผ่านแล้วนะอะไรวะเนี่ย มีตุ๊กแกหรือเปล่า มาด่านต่อไปครับ ก็สูตรเดิมเลย มาถึงปุ๊บก็ทำลายเมืองก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นเครื่องบินใจเย็น มาอีกแล้วกดเจอก้ามปูยักษ์หน่อยไหมอือหือ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ มาเสร็จเสร็จแน่นอนอือหือ มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ ก้ามปูใหญ่เออ ให้หัวใจแล้ว damage ผม ลดไปเมื่อไหร่วะ ทำไมจำไม่ได้ โอ้ slow slow ไว้อย่างเดียว ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น slow ไว้ก่อน ไปละไปละ ตึกนะ ตึกนะ เรียบร้อย พ่นไฟใส่ตึกกู โห โกงมาก โกงมากก็ แต่ก็เสี่ยงกันนะ ไปก่อนมังกรพ่นไฟได้ มังกรพ่นไฟ ไม่พ่นวะเออ ไข่ปล่อยไข่เออ จุยตัวอะไรวะนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บเหมือนผมเคยเห็นในที่เขาเล่นในคอมแป๊บ เฮียเฮียทำไงวะ ไม่รู้จริงๆสู้ยากไหมนะ แป๊บผมว่าผมก็จะตายนะ แป๊บใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ เราคุยกันได้พี่เราคุยกันได้โอ้ โดนไปดอกแล้ว ชิบหายละ กูยังแพ้อยู่ อะไรวะเนี่ย ผมลืมนะเนี่ยว่ามีปลาปลากระเป้าอ่ะ เดี๋ยวใช้ตอนอยู่กับบอสก็ได้ฮะ นี่มาถึงปุ๊บเดี๋ยวก่อน ใจเย็นอย่าเพิ่งง้างอย่าเพิ่งง้าง เออ นี่ช่วยยิงช่วยยิง เออแล้วก็เอ้ย แต่แค่นี้เหรอ ขี้เกียจดูโฆษณาแล้วอะ ปูหนีบนั่นแหละหนีบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะง้างมันจะง้าง มีดหล่นมาโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง อีกดอกหนึ่งหลับแล้วนะเนี่ย เดี๋ยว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  มันก็เยอะเกิน บางทีมันก็เยอะเกิน บางทีมันก็เยอะเกินเพื่อน เราไม่ไหวเพื่อนโอ้ ไม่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  ไม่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  โอ้โหโอ้โห ยากยาก ยากยาก เออ เออเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  โอ้โห เริ่มเห็นแต่แรก ตั้งแต่ด่านแรกเลยนะ โอเคครับก็เดี๋ยวไว้ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับไว้เรามาต่อ ครั้งหน้านะ หรือว่าครั้งหน้าอาจจะเล่นเกมอื่นนะ โอเคขอบคุณมากครับที่รับชมนะ ก็ เออ นี่เพิ่งด่านแรกอยู่เลยนะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย